ยิงกันอีกแล้วฮะคุณตำรวจ โอ้โห เรื่องยิงกันนี่บอกผมเลยฮะ ผมพร้อมช่วยเสมอ ยิงโจรตรงนู้นใช่ไหมครับ อ๋อ อันนี้น่าจะล้อมจับยาบ้าฮะ ยิงโจร เดี๋ยวเราช่วยช่วยโจรก่อน ช่วยโจร สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม จี ที เอ วี นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กันในโหมดออฟไลน์กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมี mod ของรถแข่งสวยๆ อีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ จอดอยู่ด้านข้างผมเลยนะฮะ คันนี้ ชื่อของเจ้ารถคันนี้นะครับ มันก็คือ Audi R แปด LMS นะครับ น่าจะเป็น mod รถยนต์จากค่าย Audi คันแรกที่ผมเคยแต่งนะฮะ มันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเขาผลิตมาเพื่อจำหน่ายให้กับนักแข่งมือสมัครเล่นนะครับ อารมณ์ก็ประมาณว่าซื้อเสร็จนี่เอาไปลงแข่งในสนามได้เลยนะฮะ ไม่ต้องมาแต่งเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ ราคาของเขานี่ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับ ประมาณ สิบ ล้านเท่านั้นเอง <laughs> สิบ ล้านบาทไทยนะครับ ใครซื้อก็บอกด้วยนะ จะไปอาศัยนั่งเล่นซะหน่อยนะครับ สังเกตจากงาน mod ของเขานะครับ รูปทรงก็แบบว่าคือดูโฉบเฉี่ยวครับ มีสปอยเลอร์อันใหญ่นะฮะ แล้วก็ลายของรถสนามนี่แปะรอบตัวรถเลยนะครับ จะเป็นพวกลายของสปอนเซอร์ต่างๆนะฮะ เครื่องยนต์คันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็น วี สิบ นะครับ ห้าจุดสอง ลิตร มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดนะครับ แหมดูด้านนอกแล้วสวยงามเลยนะฮะ ไฟเลี้ยวตรงนี้นี่เป็นแบบกรอบออกเหลืองๆทองๆด้วยนะครับ นี่กระจังหน้าก็มีโลโก้อยู่นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงก็มีแปะ อาร์ แปด ตัวเบิ่มเลยนะครับ มาเดี๋ยวไปดูด้านในตัวรถกันดีกว่าครับ มาดูซิว่ารถแข่งนี่เขาจะตกแต่งมาฮาลูฮาลาขนาดไหน สังเกตเครื่องยนต์ของเขานะครับ วางอยู่ตรงกลางเลยนะ นี่ ดู first person กันก่อนเลยครับ มาดูพวงมาลัยแล้วก่อนครับ โอ้โห พวงมาลัยนี่นึกว่าจอยเกม <laughs> ปุ่มอะไรที่เต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่ แล้วก็หน้าปัดนี่เป็นดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลเต็มรูปแบบเลย ไม่มีเข็มไมล์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านในแบบเต็มๆ อันนี้คือเครื่องยนต์นะครับ สวยงามเลยฮะ แล้วก็พอเข้ามาในห้องโดยสารครับผม ปึ๊บ อ่า อันนี้คือเรือนไมล์นะครับ ก็จะมีแบบวัดระยะวัดรอบอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ปุ่มอะไรเนี่ย High Beam Lane Light Reverse Wiper Speed โอ้โห ปุ่มควบคุมเยอะมากครับ อันนี้คือพวงมาลัยแบบซูมใกล้ๆนะฮะ แม่นึกว่าอยู่ในยานอวกาศนะครับ และนี่อะไรเอ่ย ถังสีแดงๆ อยู่ด้านข้างนะครับ อยู่ด้านข้างคน จริงๆมันต้องเป็นตำแหน่งของคนซ้อนด้านหน้านะฮะ แต่ว่าอันนี้เขาเขาถอดเบาะออกไปนะครับ นั่งได้แค่คนเดียวเท่านั้นเอง ด้านหลังก็โล่งๆครับ ไม่มีอะไร สรุปว่าคันนี้มันนั่งได้แค่ที่นั่งเดียวนะครับ น่าจะแบบเอาไว้แข่งโดยเฉพาะเลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปทดสอบสมรรถนะรถกันหน่อยครับผม ในโชว์ burn ก่อนเลยอย่างแรก นี่ <laughs> โอ้สะดุดสะดุด แม่มันเท่จริงเลยครับผม มาเดี๋ยวเราขึ้นตึกกันก่อนเลยครับ วันนี้เราไม่ test บนทางธรรมดานะฮะ เปิดมานี่ขึ้นด้านบนเลย มา ไปเลยเพื่อน โอ้โหกระแทกไปถึงที เลย ขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อน โอเค แม่ยิ่งโดนแดดยิ่งสวยงามครับ ไปเลยฮะ กระโดดลงข้างล่าง three two one go วู้ฮู้ <laughs> อี เต ยาวไปครับ โอ้โห ความเร็วนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ขับแป๊บเดียวนี่ตัดเข้ามาจะสองร้อยอยู่แล้วนะฮะ stunt jump ครับผม อืบ <laughs> หน้างี้กดลงกับพื้นเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งคว่ำ อึบ รถใครเขาจอดอยู่ไปกระแทกเขาเต็มที่เลย แม่
What can the best mechanic in L S do for you?
คันนี้เป็น mod รถแบบ add-on นะครับ รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ใส่ชื่อรถมาเวลาเข้าอู่นะครับ ซ่อมไปก่อนเลยนะฮะ มาดูซิว่าแต่งอะไรกันได้บ้างนะครับ อัปเกรด armor ไปก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามด้วยเบรกระดับรถแข่งนะครับ เครื่องยนต์อัปเกรดเลเวลสี่แต่ไม่แต่งนะครับ ไฟหน้าเป็นซีนอนนะฮะ แล้วก็ไฟนีออนใต้ท้องรถเอาเป็นสีอะไรดีล่ะ อุ้ยนี่แล้วกัน Electric Blue จริงๆ คันนี้ผมว่ามันไม่ต้องแต่งก็ได้นะ ผมว่ามันลงตัวมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ รูปทรงแล้วก็ลวดลายต่างๆ แล้วก็อันนี้อะไรป้ายทะเบียนนะครับ ไม่มีให้เราแต่งข้ามไป แล้วก็รีสเปรย์อ่า เลือกลายได้นะครับ มีสองแบบให้เลือก อันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้เป็นแบบเดิมๆจากโรงงานนะฮะ โอ้ก็สวยคนละแบบนะครับ แบบที่หนึ่งรู้สึกว่าจะเรียบกว่านะฮะ แบบเดิมนี่ก็ออกแน่นๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมแต่งเป็นลายที่หนึ่งไปก่อนละกันนะครับ สีเทาแดงมาเลยนะ แล้วก็อันนี้ Suspension ครับโหลดเตี้ย ลงมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ใส่ไปนะครับ แล้วก็ Transmission ระบบเกียร์ครับผม ตามด้วยเทอร์โบนะครับ แล้วก็ล้อฮะ ลงล้อได้หรือเปล่าเอ่ย อ่า ลงได้นะครับ ลงล้อได้ด้วย วันนี้เราเอาล้ออะไรดีล่ะ ผมว่าล้อดำสวยดีนะ ดำเทา เอานี่แล้วกันครับ Carbon Inferno นะครับ สามพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ Wheel Color ฮะ Wheel Color ก็จะเป็นแค่สีไอ้ตรงกลางเล็กๆนะครับ เอาเป็นแดงๆแล้วกัน ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เอาใส่ไปก่อน แล้วก็ยางครับผม ยางเป็น Custom Tire นะครับ แล้วก็ยางกันกระสุน ตามด้วยควันนะครับ ใส่เป็น Patriot ไป หมดไหม แล้วก็อันนี้ Windows กระจกนะครับ เอากระจกใสดีกว่านะ โชว์ห้องเครื่องด้านใน อ่ะ หมดแล้วนะครับ แต่งได้แค่นี้เอง เท่ากับว่ามันแต่งได้แค่ลายลายเดียวนะครับ ส่วนสปอยเลอร์ด้านหลังนี่ แต่งไม่ได้นะครับผม โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันครับว้า ออกมาโดนแดดนี่สวยงามเลยนะฮะ เทาแดง ว้า เสียงเครื่องนี่ลั่นขึ้นกว่าเดิมด้วย โอ้โห สะใจครับ เสียงท่อลั่นมาก โอ้ <laughs> สุดยอดครับ แม่คันนี้นี่เป็นคันที่เสียงท่อถูกใจนะ หลังจากแต่งมาหลายคันนะครับ มาแว้นกันหน่อย โอ้โห ออกตัว ออกตัวไวกว่าเดิมเยอะครับ มาเลย ขึ้นสตาร์ทกันก่อน ไปกันเลยเพื่อน ยาว อึ๊บ ว้าว stunt fail นะครับ ลงไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ชนนะ อึ๊บ มา ว้าว โอ้เจ๋งครับคันนี้ แรงเอาเรื่องอยู่ ลองขับแบบ first person กันสักนิดนึง เสียงในห้องโดยสารนี่แบบว่าได้อารมณ์รถแข่งมากก็วุ้ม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 มา เฮ้ย อย่าเพิ่งปาดหน้าพี่ไอ้น้อง โอ้แรงครับโอ้ สุดยอดไปเลยนี่ไม่ชนด้วย อึบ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  <laughs> เฮ้ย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  <laughs> เมื่อกี้ยังบอกไม่ชนอยู่เลยนะไปล่อเอาขอบปูนข้างทางซะละ วู้ฮู้เฮ้ย <laughs> คว่ำจนได้นะแม่ เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเจ้า Audi อาร์ แปด คันนี้มาลงสนามดูบ้างครับมาดูซิว่าทางตรงซัดยาวนี้เขาจะทำ top speed สูงสุดได้ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ความเร็วตัดเข้าเกียร์สี่นะครับแล้วก็ ทะลุสองร้อยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ความเร็วยังคงขึ้นไปเรื่อยๆครับผม สองศูนย์แปด สองศูนย์เก้าครับ สองหนึ่งห้าครับผมตันไหม ยังไหลอยู่นะครับปลายยังไหลไปอีกนิดนึง สองหนึ่งแปดแล้วก็ตัดเข้าเกียร์ความเร็วตกลงมานะครับโอเคผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสองร้อยต้นๆนะครับคิดว่าไม่น่าจะขึ้นไปสูงกว่านี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะมาทดลอง หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาดูกันซิว่าเจ้า Audi อาร์ แปด คันนี้จะรับไหวหรือเปล่านะฮะ ไปที่ปรับแรงม้ากันก่อนเลยนะครับผมจะเริ่มที่สองร้อยแรงม้านะครับแล้วก็ torque นี่เอาไปห้าก่อนนะครับ torque เยอะผมขับลำบากมากมันจะตกน้ำเอานะครับ Max Speed นี่ก็ใส่ไปเก้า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 นะครับเผื่อไว้โอเคมาดูกันนะครับแรงม้าสองร้อยกับ torque ห้า จะรีดได้ถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่านะครับไปกันเลยครับผม three two one go ออกตัวล้อฟรีไปเหมือนเดิมครับ โอ้โหรถค่อนข้างจะสะบัดเลยนะครับคืออารมณ์เวลาขับนี่ต่างกับมอเตอร์ไซค์ลิฟต์เลย ตรงไปครับ โอเคความเร็วตอนนี้ขึ้นมาสูงมากครับแปดร้อยกว่าครับผม เก้าร้อย โอเค หนึ่งพัน หนึ่งพัน เรียบร้อยนะครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไปเฉียวข้างทางครับผม ความเร็วตกลงมาครับเร่งขึ้นไปใหม่ตอนนี้รู้สึกว่ามันทะลุเข้าเกียร์เจ็ดไปแล้วนะฮะของจริงมันมีแค่หกเกียร์นะครับแต่ว่าในเกมนี้มันตัดเข้าเจ็ดนะฮะ โอเคกลับมาที่ หนึ่งพัน กันอีกรอบครับผมสุดทางพอดีนะฮะยังไงครับอื้อหือ จังหวะนี้นี่แบบว่าไม่ต้องเบรกกันเลยนะฮะ มาแรงขนาดนี้จากรถกลายเป็นเรือเลยแม่ เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้า Audi R แปด LMS คันนี้ลงถนนจริงๆกันบ้างนะครับสังเกตว่าตอนนี้สภาพอากาศนี่ค่อนข้างจะแย่เลยนะฮะฝนตกพรำๆคิดว่าถนนนี่ลื่นแน่นอนนะครับเปิดไฟหน้าก่อนเลยฮะ โอเคไปครับซิ่งกัน ไม่รู้ว่าจะรอดไปถึงไหนนะครับ แม่ยางนี่ลื่นปื๊ดเลย ยาวไปครับผม โอ้โหยังรอดอยู่ครับ อือหือกระแทกไปทีนึง อย่าขวางทางพี่ไอ้น้อง รถยิ่งลื่นๆอยู่นะ โอ้โหรถติดด้วย รถติดด้วยครับรอดไป ปาดปาดเอ้ย ปาดซ้ายปาดขวานะครับ แซงซ้าย ปาดขวา โอ้โห <laughs> ลื่นมากแต่ว่ายังไปได้อยู่นะครับ โอ้โห <laughs> เป็นไงล่ะเพื่อนหมุนเลยละสิ โอ้โห แหมต้องเบานิดนึงครับถนนลื่นมากขับเร็วไม่ได้เลย เบรกเบรกเบรกแหม เกือบไปชนรถกระบะซะแล้วนะครับ ขอแซงหน่อย โอ้โหสภาพอากาศมองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะฮะ อึ๊บอ้ายเกือบชนซะแล้วยาวไป <laughs> ลงข้างทาง ไปเรื่อยๆครับโอ้โหไปล่อเสาไฟข้างหน้าเดี๋ยว <laughs> ดิฟเลย มาเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวร้านน้องหมาหน่อยนะครับเราไม่ได้ไปกันนานมากแล้วเดี๋ยวไปดูซิว่าเจ้าสกูปี้ดูนี่ยังอยู่ดีมีสุขหรือเปล่า โอเคถึงแล้วนะครับ เลี้ยวนี่เลย ว้า โอ้สกูปี้ใครมามาจอดอยู่ตรงนี้ครับ ล็อกล้อหรือเปล่าเดี๋ยวจะโดนขโมยเอานะ ไอ้ฝนตกรีบเข้าข้างในก่อนเลย อึ๊บ
I'll be watching you.
โอ้โหแล้วร้านขายมันมันไม่มีหลังคาหรือยังไง <laughs> พอเข้ามาในร้านขายแล้วแบบฝนยังตกอยู่เลยนะครับโอเคนี่นะยังอยู่ดีมีสุขนะครับสกูบี้ดูของเราจัดไปหนึ่งตัว ไปเที่ยวกันตามมา จริงๆต้องซื้ออาหารให้เขาก่อนนะเนี่ยเดี๋ยว เลือดเขาหมด ตามมานี่สกูบี้ดูลูกพ่อเดี๋ยวซื้ออาหารให้
Ah, there you go. Anything else?
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปืนมาจากไหน <laughs> เดี๋ยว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  ปืนมาจากไหนเต็มเลย รู้สึกว่า mod มันจะไปทับกับคำสั่งอื่นนะฮะ โอเคมาขึ้นมาสกูปี้ ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวต้องใส่คำสั่งให้มันขึ้นมาครับ get inside อ้าวขึ้นไม่ได้ครับผม รถคันนี้มันจูนมาให้เฉพาะนั่งคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ลาก่อยนะสกูปี้ <laughs> มันพาไปซ้อนด้วยไม่ได้ครับวิ่งตามมาได้ไหม ตามมาตามมา มามาเดี๋ยวพาไปวิ่งเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวขับรถแล้วเดี๋ยววิ่งตามมานะเอาให้ทันนะเว้ย โอเคป่ะ ไม่ตามมา <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาจริงด้วย เออพาหมาไปวิ่งเล่นรูปแบบใหม่ครับผม มาสกูปี้เออตามมา เออเอาดิ มานี่มานี่ เออ <laughs> มันจะวิ่งทันไหมล่ะเนี่ยวันเนี้ย มันยังอยู่นู่นอยู่เลยนะครับ <laughs> เออทันเปล่า ตามมา ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ เออมาเรื่อยๆแม่ผมนี่อยากใส่พลัง The Flash ให้น้องหมาจริงๆนะฮะจะได้วิ่งตามรถทัน เฮ้ยข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นครับ ยิงกันอีกแล้วฮะคุณตำรวจโอ้โหเรื่องยิงกันนี่บอกผมเลยฮะผมพร้อมช่วยเสมอ ยิงโจรตรงนู้นใช่ไหมครับ อ๋อ อันนี้น่าจะล้อมจับยาบ้าฮะยิงโจรเดี๋ยวเราช่วยช่วยโจรก่อนช่วยโจร เขามีแต่ช่วยตำรวจไอ้นี่ช่วยโจรและไอ้นี่อะไรมาชนเดินหน้าถอยหลังทำไม นี่ <laughs> เรียบร้อยฮะหมดไหม เรียบร้อย <laughs> เก็บตังค์จ้าสบายเลยแม่ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับ mod ของรถ Audi R แปด นะครับรถแข่งสำหรับมือสมัครเล่นนะฮะคันนี้ก็ถือว่าเป็น mod ที่ทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับยังไม่ทันแต่งนี้ก็รู้สึกถึงความสวยนะฮะสวยตั้งแต่ออกมาจากโรงงานเลยนะครับโอเคสุดท้ายนี้ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันไว้นะครับเพราะว่าช่องนี้มีคลิปให้ดูทุกวันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับมาเดี๋ยวส่งท้ายกับแรมตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นแรมทางเรียบที่ผมเพิ่งลง mod มาใหม่นะฮะความสูงอาจจะไม่เท่าของเดิมนะครับแต่ว่าความเรียบนี้กินขาดแน่นอนไปดูกันเลยครับผม โอ้โหความเร็ว แม่พอเรียบแล้วรู้สึกว่ารอบมาไวขึ้นนะครับตอนนี้เกียร์หกเกียร์เจ็ดนะครับสี่ร้อยกว่าแล้วด้านหน้ามีกระโดดอีกชั้นหนึ่งครับผมเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว <laughs> แม่ เพิ่งบอกอยู่ว่าทางเรียบแล้วไปสะดุดอะไรเข้าเลยเนี่ย <laughs> Audi R แปด เหลือแต่ซากเลยยังขับได้อีกนะเนี่ยแม่ <laughs> ไปกันเลยวู้ ลาก่อยจ้า <laughs> สุดยอดไปเลย